สวัสดีครับ นานาสาระกับผมดร.กันสุรสารในคลิปนี้ครับ ผมจะได้หยิบเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันแรงงานแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันแรงงานสากลก็คือวันที่ 1 พฤษภาคม นะครับ มาพูดคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาตที่จะพูดถึงข้อกฎหมายหรือสาระที่ท่านผู้ใช้แรงงานควรจะได้รับรู้รับทราบ ซึ่งจะได้รักษาสิทธิ์ของตนเองเอาไว้นะครับ ครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ แรงงานที่ควรจะได้รับรู้รับทราบนั้นมีดังต่อไปนี้นะครับ ครับวันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีนั้นก็ถือเป็นวันแรงงานแห่งชาติ เป็นวันหยุดนะครับที่เรียกกันว่าวันบังคับหยุด ซึ่งไม่ใช่วันหยุดที่เป็นวันนักขัตฤกษ์ครับ ที่ถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์นั้นก็จะเป็นวันหยุดที่หยุดพร้อมกันทั่วประเทศ แต่วันแรงงานแห่งชาตินั้นจะเป็นวันหยุดเฉพาะผู้ใช้แรงงานตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ โดยการหยุดงานในวันแรงงานนั้น นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงาน แต่ในกรณีที่นายจ้างไม่อาจให้ลูกจ้างหยุดงานได้ในวันแรงงานแห่งชาตินะครับ เนื่องจากว่า งานนั้นอาจจะมีลักษณะ ที่จำเป็นหรือสภาพของงานต้อง ทำติดต่อกันไปนะครับ ถ้าหยุดก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะ ตัวอย่างเช่น งานโรงแรม งานร้านอาหาร งานในสถานพยาบาล งานขนส่งต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งในกรณีเช่นนี้นายจ้างจะต้องจัดให้มีวันหยุดเป็นการชดเชยนะครับ ครับสำหรับวันแรงงานแห่งชาติในวันนี้ ท่านนายกได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองนายกรัฐมนตรี ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานครับ ซึ่งก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครและข้าราชการระดับสูงของกระทรวงแรงงานเข้ามาร่วมในพิธีด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวแทนของผู้ใช้แรงงานและผู้ใช้แรงงานจำนวนหนึ่งเข้าร่วมในพิธีเปิดด้วยเช่นกันครับ ก็มีสาระที่ผมจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกันนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่1ครับ ก็มีการพูดถึงคำขวัญนะของวันแรงงานนะครับ ที่เขียนเอาไว้ว่า แรงงานก้าวหน้าพัฒนาทักษะฝีมือ ยึดถือความปลอดภัยเทิดไท้องค์ราชันนะครับ ซึ่งฟังดูแล้วก็เป็นคำขวัญที่ดูดีนะครับฟังแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนะ คำขวัญในบ้านเมืองเรานั้นบางทีรัฐบาลเองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับก็มักจะประดิษฐ์ประดอยถ้อยคำที่ดูฟังแล้วดูดีขึ้นมานะครับ เช่นคำขวัญวันเด็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือแม้แต่คำขวัญวันแรงงานวันนี้ครับ แต่ว่าถ้าหากคำขวัญนั้นมิได้นำไปสู่ การปฏิบัติให้เกิดความเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนครับหรือ ไม่มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้คำขวัญนั้นนะเกิดเป็นจริงขึ้นมาได้เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับมันก็เป็นเพียงการพูดคำพูดหรูๆเป็นพิธีกรรมเพียงอย่างหนึ่งเท่านั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับรัฐบาลนะครับว่าท่านบอกว่าท่านจะทำให้แรงงานก้าวหน้า ท่านบอกว่าท่านจะพัฒนาทักษะฝีมือท่านบอกว่า นะครับการทำงานนั้นจะต้องยึดถือความปลอดภัยครับส่วนเทิดไท้องค์ราชานั้นคนในประเทศนี้ก็มีความจงรักภักดีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับประการที่2ครับ นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้ที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกมาเนี่ยให้มาเป็นประธานเนี่ยนะครับ ได้ประกาศนะต่อหน้าผู้ใช้แรงงานหรือตัวแทนของผู้ใช้แรงงานนะครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นมีบัญชาให้ตนเองนั้น นะครับมาเป็นประธานในการเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติในวันนี้ นะครับแล้วก็ประกาศอย่างชัดเจนว่า ได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานนั้นดำเนินการปรับค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น400 บาทต่อวันนะครับซึ่งเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นได้ประกาศต่อหน้าตัวแทนของผู้ใช้แรงงานนะครับนะว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ400 บาทต่อวันนั้นจะเริ่มมีผลปฏิบัติจริงตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนแรกของการใช้งบประมาณในปีงบประมาณ 2568 ครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับผมอาจจะ ฟังไม่ทันหรือไม่ได้ยินหรือไม่มีคำพูดนี้ว่าก็ได้นะครับว่าค่าจ้าง400 บาทต่อวันนั้นจะบังคับใช้พร้อมกันทุกจังหวัดในประเทศไทยหรืออาจจะเลือกใช้เพียงบางจังหวัดในจังหวัดหนึ่งนะครับเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับเรื่องนี้ก็ขอให้ไปตามดูนิดนึงครับเพลินผมฟังไม่ทันนะครับ ในประการที่3นะครับ เรื่องของการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่ามันจะต้องส่งผลถึงเรื่องค่าครองชีพของประชาชนซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นอาจจะไม่สามารถควบคุมราคาสินค้าที่มักจะขยับตัวขึ้นไปตามการปรับ ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำได้เลยนะครับนะซึ่งถ้าเป็นดังนี้ในรัฐบาลนี้นะครับปรับขึ้นค่าแรงแล้วแต่ไม่ควบคุมราคาสินค้าก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์แต่ประการใดนะครับเพราะว่ามันก็ มีได้รับเงินเพิ่มแต่ก็ค่าใช้จ่ายก็มีเพิ่มตามไปด้วยอย่างนี้นะครับซึ่งอาจจะไม่เป็นไปตามที่รัฐบาลนะครับได้เคยประกาศเอาไว้รัฐบาลนี้ก็น่าจะพูดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยก็ มักพูดอยู่บ่อยๆว่านะครับจะเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายของประชาชนนะครับเรื่องนี้ถ้าเพิ่มค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเป็น400 บาทต่อวันแต่ไม่ควบคุมค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แต่ประการใดครับ ครับในความเป็นจริงนั้นนะครับเราทราบดีนะครับว่าคนไทยทุกๆคนเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานทุกคนไป นะทุกวันนี้ราคาสินค้านะไม่ว่าจะเป็น ราคาของเครื่องอุปโภคบริโภคหรือ ค่าสาธารณูปโภคนะครับก็ขยับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับไข่ไก่ไข่เป็ดมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับนะจนกระทั่งเจ้าของฟาร์มเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยประกาศขายเป็ด ยกฟาร์มเลยนะครับเพราะว่ารับกับค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าอาหารเป็ดไม่ไหวครับพืชผักผลไม้ก็มีราคาแพงขึ้นนะครับค่าน้ำมันไม่ว่าจะเป็นทั้งเบนซินและดีเซลค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำประปาก็ขยับขึ้นราคาเรื่อยๆครับแต่ว่าผมยังไม่เห็นนะครับว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรที่เป็นรูปธรรมออกมาเพื่อดูแลราคาสินค้าเหล่านี้เพื่อออกมาช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ ล่าสุดครับ ก็ได้มีการปรับครม.จากเศรษฐา1มาเป็นเศรษฐา1/1ซึ่งผมก็ได้ถามไปใน YouTube ในคลิปที่ผ่านมาว่า ปรับแล้วประชาชนได้อะไร เพราะถ้าปรับแล้วเนี่ยมันไม่จบ นะครับก็คือคนที่มีอำนาจปรับนั้นผมไม่ทราบนะครับว่าได้ให้เกียรติกับพูดคุยกับคนที่จะถูกปรับออกไปหรือไม่นะฮะเพราะปรับแล้วมันไม่จบครับก็มีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านเห็นว่าท่านไม่ได้รับความ เป็นธรรมครับไม่มีความสุขครับก็ยื่นใบลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีก็แน่นอนครับเมื่อท่านลาออกปั๊บการปรับรัฐมนตรีมาจากเศรษฐา1มาเป็นเศรษฐา1/1มันก็ไม่จบสิครับมี after talk ตามมาอีกหลายเรื่องครับนะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันของประชาชนของสื่อสารมวลชนกันมากมายครับและแน่นอนครับต้องมีการปรับจากเศรษฐา1/1ไปเป็นเศรษฐา1/2อีกแน่นอนครับ ครับผมพูดมายืดยาวนะวันนี้วันที่1พฤษภาคม 2567 เป็นวันแรงงานแห่งชาติแล้วก็เป็นวันแรงงานสากลด้วยของผู้ใช้แรงงานทั่วโลกครับ การจัดวันแรงงานแห่งชาติขึ้นมานั้นนะก็เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์ต่างๆต่อเศรษฐกิจของประเทศครับก็ขอให้ผู้ใช้แรงงานทุกท่านมีความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้คำมั่นสัญญาของรัฐบาลที่พูดกับผู้ใช้แรงงานในวันนี้ นะครับได้นำเอาไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศนั้นก็ขอให้เป็น 400 บาททั่วประเทศจริงๆทุกจังหวัดนะครับซึ่งจะมีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปครับที่สำคัญก็คือเมื่อดำเนินการแล้วต้องทำให้เกิดความเป็นรูปธรรมให้เกิดความเป็นธรรมอย่างเสมอหน้ากันนะครับทั่วประเทศนะครับอย่าได้ทำกับกลุ่มนี้ไม่ทำกับอีกกลุ่มนี้ครับบ้านเรามักจะมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะอย่างเสมอหน้ากันออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆครับเรื่องนี้ผมก็จะติดตามดูต่อไปนะครับว่ารัฐบาลเศรษฐาท่านนายกเศรษฐานั้นจะทำเรื่องนี้ให้มีความเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนมากน้อยเป็นใจเป็นอย่างไรครับอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ใช้แรงงานที่รักทุกท่านครับขอบคุณและสวัสดีครับ